บริษัท คอสิคอล แลบบอราทอรี จำกัด คอสิคอล แลบบอราทอรี เปิดกิจการมายาวนานกว่า ห้า ปี โดยดำเนินการผลิตเครื่องสำอางครบวงจรแบบ One Stop Service OEM ODM Private Labeling ที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ สองสองเจ็ดหนึ่งหก ปี สองพันเจ็ด จี เอ็ม พี Guideline ASEAN และเครื่องสำอางจากคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข ที่พร้อมส่งเสริมผู้ประกอบการขนาดเล็กที่ริเริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับ skin care hair care และ Makeup พร้อมสารสกัดที่มีคุณภาพและเทคโนโลยีสมัยใหม่ รังสรรค์ให้คุณเป็นผู้ประกอบการได้โดยเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย ชิ้น หรือเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น บาท และถือเป็นการทดลองตลาดสำหรับผลิตภัณฑ์ของนักลงทุนมือใหม่ในจำนวนที่เล็กน้อยอีกด้วย การผสมผสานเทคโนโลยีและความงามให้เกิดผลิตภัณฑ์ตามความต้องการของลูกค้า และกลุ่มเป้าหมายทั้งด้านคุณภาพและมาตรฐานสากล ถือเป็นสิ่งที่บริษัท คอสิคอล แลบบอราทอรี ให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเสมอมา และทีมงานวิจัยพัฒนาที่จบโดยตรงทางวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง มากประสบการณ์ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติด้านเครื่องสำอาง สร้างสรรค์ให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและปลอดภัย อีกทั้งทำหน้าที่ในการควบคุมและวางแผนการผลิต จนขั้นตอนสุดท้ายพร้อมตรวจสอบรายละเอียดสินค้าก่อนถึงมือลูกค้าอย่างถี่ถ้วน คอสิคอล แลบบอราทอรี ให้บริการครบวงจร ตั้งแต่วิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ ออกแบบบรรจุภัณฑ์ และช่องทางการจัดจำหน่าย รวมถึงการตลาดเบื้องต้นกับทีมงานคุณภาพ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด หก สอง ไลน์ ไอ ดี แอท คอสิคอลแลบ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คอสิคอลแลบ ดอท คอม เฟซบุ๊ก คอสิคอลแลบ